สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการรีวิว Samsung Galaxy A15 4G นะครับ Samsung Galaxy A15 Series เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น 4G แล้วก็รุ่น 5G ก็สำหรับรุ่น 5G เนี่ยถ้าใครอยากดูเนี่ยก็สามารถติดตามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีลงให้ดูนะ เดี๋ยวบอกราคาก่อนนะครับสำหรับรุ่น 4G เนี่ยความจุ RAM 8 ROM 128 ราคาอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สีนะครับ จะเป็นสีดำแล้วก็สีฟ้าแบบนี้ เดี๋ยวมาเล่าการใช้งานให้ฟังกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ วัสดุของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นพลาสติกเคลือบเงานะครับ ก็จะทำให้แบบมีลายนิ้วมือเยอะนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่เคสนะครับ ผมก็แนะนำให้หาเคสใส่กันนะ ก็ดูอย่างเครื่องนี้นะครับที่ผมได้เช็ดไปแล้วนะ เพิ่งเอามาจับเมื่อกี้เองนะครับ ก็มีรอยนิ้วมือแล้วนะ ฝาด้านหลังเนี่ยทำให้เป็นรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เวลาจับเนี่ยมันก็จะดูแบบพรีเมียมนะครับ เหมือนกับเราจับแบบกระจกอะไรพวกนี้เลยนะ feeling ในการจับเนี่ยมันก็จะดูพรีเมียมนะครับ เนี่ยรอบเครื่องมันก็จะเป็นขอบเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราจับเนี่ยเหมือนกับรุ่นเรือธงอะไรประมาณนี้เลยนะ feeling คล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงปุ่มเพิ่มลดเสียงปุ่ม power เนี่ยก็จะนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีสแกนนิ้วด้านข้างเครื่องมาให้นะครับ สแกนนิ้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ เนี่ยครับคือแบบติดทุกรอบเลยนะดู คือแบบสแกนนิ้วเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ หน้าจอของ Samsung Galaxy A15 4G เนี่ยเป็นแบบ Super AMOLED ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ ซึ่งหน้าจอ 6.5 นิ้วเนี่ยมันก็จะเล็กลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็เวลาจับถือเนี่ยถนัดมือดีนะครับ ไม่ได้เต็มมือแบบหน้าจอแบบ 6.67 นิ้วอะไรประมาณนี้นะ การจับถืออะไรเนี่ยมันก็จะเล็กลงมานิดนึงนะครับสำหรับผมความละเอียดของหน้าจอเป็นแบบ Full HD Plus refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่จอค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ใน rate ราคานี้ได้จอแบบ Super AMOLED เนี่ยสีสันเนี่ยอะไรไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ผมจับทีแรกเนี่ยจอสวยมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วผมก็ได้ไปลองใช้งานกลางแจ้งดูนะครับ ความสว่างอยู่ที่ 800 nit เนี่ยก็มองเห็นอยู่นะครับในระดับกลางๆนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี Vision Booster นะครับ ก็จะปรับสีสันหน้าจอเนี่ยให้สดอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาเราไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยมองเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ CPU ตัวนี้เนี่ยเป็น CPU จาก MediaTek รุ่น Helio G99 นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น CPU จาก MediaTek นะครับ ใช้เป็น 4G นะครับ ตัวนี้เล่นเกมมันยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ก็การเล่นเกมที่ผมได้นำไป test เนี่ยจะเป็นการเล่นเกมแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ได้อัดหน้าจอ FPS มันก็จะทำได้ดีกว่าที่ผมเล่นอีกนะครับโอเค มาดูเกมแรกกันเลยนะครับ เกมแรกเนี่ยเป็นเกม ROV การตั้งค่านะครับ เราตั้งเป็นแบบ HD กลางแล้วก็ FPS เนี่ยเป็นสูงก็สามารถเล่นได้ในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ก็เวลาเล่นไปแบบกลางๆเกมนะครับ ตอนบวกเนี่ย FPS ก็มีแบบลดมาบ้างนะครับ เล็กน้อยนะลดต่ำสุดที่ผมเห็นเนี่ยอยู่ประมาณ 44 FPS นะครับ ตอนที่มันลดมาเนี่ยก็จะเป็นแบบช่วงเครื่องร้อนตอนแบบบวกกันแบบหลายๆคนนะครับ อะไรประมาณนี้นะ FPS มันถึงจะร่วงต่ำสุดที่ผมเห็นเนี่ยคือ 44 FPS นะ เกมต่อมานะครับเป็นเกม PUBG Mobile นะครับ เกมนี้การตั้งค่านะครับ เราตั้งเป็นแบบลื่นไหลนะครับ frame rate เนี่ยเป็นแบบ Ultra นะครับ frame rate Ultra เนี่ยสามารถเปิดได้อยู่ที่ 40 เฟรม ก็น่าเสียดายไปนิดนึงนะครับที่ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถเปิด 60 FPS ได้นะ การเล่นเกม 40 เฟรมเนี่ยเป็นยังไงก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับ เฟรมก็ลงอยู่ประมาณแบบ 40 39 อะไรประมาณนี้นะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ 40 นิ่ง ๆ เลยนะครับสำหรับเกม PUBG Mobile ต่อมานะครับเป็นเกม Arena Breakout นะครับ เกมนี้เนี่ยคุณภาพนะครับเราตั้งเป็นแบบเรียบเนียนแล้วก็ FPS เป็นสูงมาก FPS สูงมากเนี่ย FPS จะล็อกอยู่ที่ 50 frame rate นะครับสามารถเล่นได้แบบชิลๆเลยนะครับ FPS เนี่ยไม่ลงเลยนะก็เกาะอยู่ที่ 50 FPS เลยนะก็เป็นตามที่ผมได้ลอง test ไปเลยนะครับตัวนี้นะต่อมานะครับมาดูเรื่องของกล้องกันนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 เลนส์นะครับก็จะเป็นเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลเลนส์ ultra wide 5 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวไปดูคุณภาพกันดีกว่านะครับว่ารูปถ่ายเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี้เนี่ยผมได้ถ่ายคู่กับ A15 5G นะครับก็เดี๋ยวไปดูรูปถ่ายกันดีกว่าเผื่อเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เน้นกล้องมากเนี่ยก็เอารุ่น 4G หรือจะไปเอารุ่น 5G ก็ได้เช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับชมรูปภาพกันดีกว่า
มาครับ ทดสอบวิดีโอนะครับ Samsung Galaxy A15 4G แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็น A15 5G นะครับ เป็นไง อันนี้แบบใส่ไม้ขึ้น 2 ตัวพร้อมกันเลยนะครับ นี่ แล้วก็ทดสอบไมค์ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวสลับกันพูดนะครับ เป็นไง ดูสังเกตนะครับ ตัว 4G เนี่ยค่อนข้างที่จะสั่นเลยนะครับ แต่ตัว 5G เนี่ย นิ่งเลยนะคือ แต่ตัว 5G เนี่ยก็มีสั่นนะครับ แต่ว่าสั่นน้อยกว่านะ ลองเดินกลับไปดู ลองวิ่งไหม ผมกลัวว่าไม้มันจะหล่นนะ ไม่น่าหรอก นี่ครับ อันนี้ก็วิ่งแบบ ธรรมดานะ เป็นไง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คุณภาพวิดีโอเนี่ยเป็นแบบ Full HD 30 เฟรมทั้ง 2 เครื่องเลย ก็จะได้ประมาณนี้
ต่อมานะครับสเปคของแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไว 25 วัตต์นะครับการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ได้แบบทั้งวันสบายๆนะครับการใช้งานแบบเล่นเฟซเล่น TikTok อะไรพวกนี้เนี่ยใช้แบบคุยแชทอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับแต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยหนักๆเลยนะครับแบบที่ค่อนข้างกินสเปคสักนิดนึงนะครับผมบอกเลยว่า 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงนะแต่ถ้าเป็นเกมแบบเบาๆกราฟิกไม่ได้หนักมากนะครับก็จะอยู่ได้ประมาณ 3-5 ชั่วโมงเลยนะแล้วก็โดยรวมเนี่ยแบตเตอรี่ของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างอึดมากเลยนะครับแต่ก็การจัดการพลังงานเนี่ยทำได้ดีเลยนะชาร์จไว้ 25 วัตต์เนี่ยส่วนตัวมองว่ายังน้อยไปสักนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับด้านบนจะไม่มีลำโพงแล้วก็จะมีลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับมีช่อง 3.5 มาให้นะครับนี่ด้านบนไม่มีลำโพงนะครับโอเคเดี๋ยวมา test เสียงให้ฟังกันนะครับว่าเสียงของลำโพงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
Why you're always trying so hard to make me surrender? Why you always and there's nobody. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul.
เป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบเสียงของลำโพงเนี่ยก็สามารถใช้หูฟัง 3.5 ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นหูฟังไร้สายก็ได้นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น One UI 6 Android 14 นะครับ รองรับการอัปเดตระบบปฏิบัติการถึง 4 เวอร์ชันเลยนะครับ แล้วก็ patch ความปลอดภัยเนี่ย 5 ปีเลยนะครับโหอัปเดตแบบยาวมากๆนะครับ ใครจะซื้อไปเนี่ยไม่มีรอยแพ้แน่นอนนะครับพออัปเดตแบบยาวๆสบายๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Samsung Galaxy A15 4G รุ่นนี้นะครับก็เดี๋ยวบอกช่องทางการสั่งซื้อสักนิดนึงนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ samsung.com หรือว่าจะเป็นร้าน Samsung Official บน Lazada ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นร้านที่ร่วมรายการก็ได้นะครับ สามารถไปหาดูกันได้เลย คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับเครื่องนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ